안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าฟ้าจะมืดฝนจะตกขนาดไหนเนี่ยแต่ว่า BLACKPINK นั้นเนี่ยก็ยังคงส่งความปังออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้กระชุ่มกระชื่นกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับเป็นแสงทองผ่องอำไพมากระทบหัวใจ Blink เนี่ยให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยมีข่าวดีสำหรับ BLACKPINK ออกมาอีกแล้ว กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 นะครับของ BLACKPINK นั่นก็คือ Born Pink ในตอนนี้เปิดตัวอันดับที่ 1 บนชาร์ต United World Chart นะครับปังมากๆเลยจริงๆ ซึ่งการเปิดตัวอยู่ในอันดับที่ 1 ของ United World Chart นี้จากอัลบั้ม Born Pink นะครับก็มียอดขายที่สูงมากๆเลยนะครับทุกคนทะลุครึ่งล้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยยอดขายทั้งหมดอยู่ที่ 635,000 ยูนิตกันเลยทีเดียวนะครับและด้วยยอดเปิดตัว 635,000 ยูนิตนี้ของ Born Pink จาก BLACKPINK นะครับทำให้เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างโชว์ลีลาอลังการงานสร้างสูงที่สุดนะครับโดยศิลปินหญิงในปี 2022 นี้กันเลยทีเดียวปังมากๆจริงๆใช่ไหมครับทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK เนี่ยคงจะภูมิใจในตัวสาวๆกันมากเลยนะครับการ comeback ครั้งนี้เนี่ย BLACKPINK ถือว่าโปรโมทค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับไม่ได้มีการขึ้น stage รายการเพลงในเกาหลีเองรวมไปถึงรายการเพลงอื่นๆหรือว่า stage อื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ขึ้นโปรโมทสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความดังความปังของ BLACKPINK กับอัลบั้ม Born Pink นั้นเนี่ยเขาขายได้ด้วยตัวของเขาเองจริงๆนะครับในตอนนี้เนี่ยสี่สาว BLACKPINK ของเรานั้นเนี่ยก็เดินหน้ารับงานเดี่ยวกันรัวๆกระแสของการ comeback นั้นเนี่ยตั้งแต่ปล่อยมาเรียกได้ว่าตั้งแต่ Pink Venom กันมาเลยนะครับมาจนถึงในตอนนี้เนี่ยก็ยังคงทำลายสถิติได้อย่างมากมายมีข่าวออกมาให้ได้ชื่นใจกันในทุกๆวันเลยและครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยรู้สึกดีใจกับ BLACKPINK มากๆเลยกับการเปิดตัวอยู่ในอันดับที่ 1 บนชาร์ต United World Chart นะครับยอดขายเนี่ยก็ปังมากๆในตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นยอดขายเปิดตัวที่สูงที่สุดจากศิลปินหญิงในปี 2022 นี้เลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็ชื่นชอบอัลบั้ม Born Pink นี้ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามเพลง title เพลง Pre-release Single หรือว่าเพลง B-side ก็ตามนะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังความดังความฮอตความฮิตนี้ของ BLACKPINK กันหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK กับอัลบั้ม Born Pink ให้ทุกคนได้รับทราบกันคลิปหน้าเราจะมาพูดอะไรอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ BLACKPINK อีกเนี่ยก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง